Shooting stars. Didn't even get to cross.
โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาพบเกมมาจองเวร ภาคสองนะเราก็มาด้วยทุน ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมาในเวพี่โป่งหินเหล็กไฟนะ หวาดระแวงกันไปนะวันนี้ แม่ง วันวันทำเหี้ยเปลี่ยนแม่งในตรงผม อ่ะเหมือนเดิมนะฮะเราก็มาเออกูกูลืมกูลืมกูลืมเอาแล้วกูจะเละแล้ว เริ่มเกมมากูว่าจะพาเละเลยอะ มาไป ยี่สิบที ถ้าไม่มีอะไรก็ตามนั้น ก็คือหมดหมด หมดเลยถ้าไม่มีอะไรก็หมดอ่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่ามาดีเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอืม เฮ้ยอือหือเอาเข้าไป งั้นอัพเลยแล้วกันเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มายังไงอะมาขออนุญาตนะขึ้นเบ็ดห้าบาทเลยนะ โอ้โหปั้นใส่ไปเรื่อยๆแม่งมันว่ะแม่งเฟี้ยวว่ะ อัพสวยเอาเรื่อง สวยเอาเรื่อง สวยเอาเรื่อง โอ้โหแต่รอบนี้มาน้อยว่ะไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลย ไหนขึ้นดูดิขึ้นอีกที มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอิบสวยครับ เอิบสวยครับเอาเข้าไป เออแต่แต่เกมนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วแม่งค่อยๆกลับมาเล่นแม่งก็ดีเหมือนกันนะมันก็มาดีเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าดอกนี้มันจะมาดีหรือเปล่า ว่าเราสองจิตสองใจอยู่เนี่ย มาเอาเข้าไปอ่ะ เชโลเอา เชโล เอ๊บ เงียบเลยกูเอาทีนี้ <laughs> เงียบเลยอะ เอาไป อีกหน่อยเว้ย เชโลเต็มข้อรอเต็มแถวไปดิเออนั่นแหละ เอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โห เอ้ย จับหลาย บอกเลยว่าจับหลายมา เอ๊บอืม เอ๊บอืม เอ๊บโอ้ย เอ้ย เอ๊บ อัพเอ้ยเอา มันไม่หยุดมันไม่หยุด มันไม่หยุดให้เอา เอา เอาเรื่องนะเนี่ย เอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่องเนี่ยขออีกทีขออีกทีผมยัง ไม่เชื่อมา อืม เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่สองพันห้าใช่ป่ะ แล้วทำไมกูเริ่มหมดวะ ทำไมมันเริ่มดูดวะ เอ๊บ แมวสิจอร์ด เอ๊บ อย่านะจอร์ด เจ๊บ จอร์ดเริ่มเล่นกูแล้วจอร์ดจอร์ดเอากูหนักเลย จอร์ดมาว่ะจอร์ดมาว่ะอ่า ไหนดูสิ จอร์ดจะมาได้สักกี่ท่า เฮ้ยจอร์ดแม่ง จอร์ดนายเพื่อนเอามา เท่าเดิมเลยเอาเอาไป เอ้ยได้เพิ่มเว้ยจอร์ดจอร์ดมาดีจอร์ดมาดีจอร์ดมาดี เอ้ย เอ้ย จอร์ดมาจัด ว้าว จอร์ดมาจัดโอเค ยาวไปเลยวัยรุ่น จอร์ดมาจัดจอร์ดมาจัดบอกเลยวันนี้นะฮะก็ โอเคนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้พี่โป่งด้วยไม่ใช่ <laughs> ก็ใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมเดี๋ยวก็อย่าลืมไปตามกันนะเกมนี้โคตรมา